กันอีกแล้วนะครับ ธุรกิจชุมชนนะครับ สานสายใยใจไทยทุกภาคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปัตตานีนะครับ ปัตตานีดูสิครับมีภูเขาแถบนี้เป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขาอ่าและทางนี้ทะเลแถบนี้คือทะเลนะครับ วันนี้เรามาดูของฝากจากปัตตานีกันหน่อยนะครับ ก็จะมีแม่ค้านะครับ อ่า สวัสดีครับคุณพี่อ่า
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นของฝากใช่ไหมครับ
ค่ะขายของฝากค่ะ
เอ่อนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือข้าวโพดสดค่ะนี่
แล้วชื่อแล้วคือโป๊ะอะไรครับ
นี่ค่ะ สด
เอ๊ะ
ข้าวโพดสดค่ะ
อันนี้สด
ค่ะเป็นข้าวเกรียบเป็นเขาเรียกคือข้าวโพดสด
เอาไป แล้วก็ไปทำข้าวเกรียบแบบนี้นะฮะ
อันนี้หัวกิบดิบค่ะทีนี้ต้องทอดไปก่อนนะคะทอด
ต้องต้องทอดก่อนนะครับอ๋อครับ
ค่ะ
แล้วไอ้ที่ยังไม่ได้เปิดนี่หมายถึงไง
ก็ร้านของฝากเหมือนกันค่ะแต่ว่าเขายังไม่มาทีแต่ว่าหนูเปิดหัวเช้าตีหก
ครับอ๋อนี่เปิดแต่เช้าเลยหัวเช้าตีหกตีหก
ค่ะ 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 บางทีคนเขาโดยสารมาเรื่อยมาแล้วเขาแวะมาซื้อได้ค่ะหัวเช้าเช้า
ครับ ตีหกคือหกโมงเช้า
ค่ะหกโมงเช้าค่ะ
อ๋อตีหกแล้วโอ้โหสินค้าทำไมเยอะขนาดนี้เอามาจากไหนครับ
เอาซื้อเขาต่างหากซื้อมาจากเขามาค่ะ ซื้อที่ร้านใหญ่แล้วก็เขาพามาค่ะ
ครับ
ค่ะ
สินค้าเยอะมากนะครับโอ้โหแบบ
ค่ะ มีแตงมีแตงหวานหวาน
ไม่ อ่ะอ่ะโอเค
มีแตงด้วยนะคะ
รับไมค์ไปเลยครับแล้วก็
มีแตงมีแตงด้วยค่ะ
อ่า
แตงของที่นี่นะคะ แตงของที่นี่
ครับ
เป็นของเทพา
ที่นี่เลยนะในสวนในสวน
ค่ะเขาปลูกเองเลยค่ะเขาปลูกเป็นสวนด้วยแล้วก็
อยู่ในสวน
ค่ะเขารับรับมาเขาอีกทีค่ะ
แล้วนี่รับจากไหนมาครับ
อันนี้ซื้อมาเป็นถุงใหญ่แล้วก็มาแพ็คของ
อ๋อซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆใช่ไหมเพชรบุรีเพชรบุรีเขาซื้อเป็นถุงใหญ่แล้วก็มาแพ็คขายแบบนี้เออครับ
ค่ะถุงใหญ่ มาแพ็คขาย ค่ะ
เอ่อแล้วนู่นก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะมีเค้กสามกล่องร้อยค่ะเค้ก
ครับ
สามกล่องร้อย
มีเค้ก
ค่ะ มีเค้กมีเกียกมีเกียกนี่กินได้เลยนะคะ
อันนี้คือทอดแล้ว
ค่ะทอดเล็กกินได้เลยค่ะ นี่พริกไทยค่ะกินได้เลย
ผมเห็นไม่ผมเห็นมีคนเอาเขาเก็บไปขายตามกรุงเทพตาม
ใช่ใช่อันนี้อันสามสิบห้าบาทนะคะสามอย่างร้อย
สามอย่างร้อยนี่คือทอดแล้วนะครับ
ค่ะขายถูกค่ะไม่แพงค่ะที่นี่ค่ะถูก
ครับผมอันนี้เป็นอำเภออะไรครับ
ค่ะ อันนี้เป็นอำเภอเทพาค่ะ
ตำบล
ตำบลเทพา
ตำบลเทพานะครับ
จ้า
อ่าอันนี้ผมต้องเรียกเรียกนี้เรียกเรียกเรียกกะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เขาเรียกบังพังกาค่ะค่ะ
บางบางพกา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเค้กมีไข่เค็ม มีกะปิกะปินี่ก็อร่อย
ครับ ครับ
หาดูกะปิดูยากหากะปิอันนี้กะปิรุสนีค่ะ
โอ้โหเดินอ้อม เดินอ้อมฮะยังกว้างมากเลยฮะกะปิ
ใช่ ทำแกงทำน้ำพริกได้ค่ะ กินอร่อยมันหอมดี
เฮ้ยกะปิส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นโรงงานที่ระนองก็มีนะขออนุญาตโฆษณาผ่าน
ไอ้นี่โรงงานที่นี่เลยค่ะ
ทาง โรงงานที่นี่เลยนะครับครับผมแล้วก็อันนี้ก็มีปลาอินทรี
จ้ะ ใช่ปลาอินทรีย์ทำผักคะน้าปลาเค็มแล้วผักข้าวก็ได้ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสตอดองนะครับ
สตอดองค่ะสตอดอง
จะเก็บได้นานไหมครับ
อันนี้ได้นานค่ะเก็บไว้นานค่ะได้นาน
วิธีการดองมีวิธีการดองนะครับ
อันนี้รับเข้ามาอีกทีค่ะ
เราอีกทีอ๋อครับผม
ค่ะ เขาส่งมาเขาจะส่งมา
เอาอย่างนี้ส่วนใหญ่สินค้าที่นี่มาจากชาวบ้าน
มาจากชาวบ้านทำด้วยแล้วก็มาจากที่อื่นด้วยค่ะ
อ๋อมาจากที่อื่นด้วยใช่ไหมมาจากจังหวัดอื่นไหม
ค่ะ ไม่มีหรอกคนเท่าแก่เขารับมาอีกทีค่ะ
อ๋อครับผมครับก็ในตอนนี้นะครับก็
อ๋อค่ะ มีหมึกมีอะไรด้วย
ตรงนี้อยู่ในเขตของปัตตานีแล้วนะครับอำเภอ
อำเภอเทพาค่ะจังหวัดสงขลา
อำเภอเทพานะครับก็เป็นอยู่ในส่วนของสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ
นี่จะเป็นส่วนจังหวัดตำบลเทพาค่ะนี่ค่ะ
ครับ ก็ ก็อย่างอย่างไรก็ตามนะครับช่วยกันชมนะครับกดไลค์กดแชร์เรื่องของสินค้าสินค้าชาวบ้านนะครับเนี่ย
ค่ะมาได้เลยค่ะ มาได้เลยค่ะสินค้าถูกๆไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ
น้อง ครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ที่ท่านที่เปิดเข้ามาชมนะครับสวัสดีครับวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ